สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อล้อนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับเพื่อจะคุยเจ้าของวัวแล้วครับวัวของไหนวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับบางวัวตัวที่สนใจแค่อยู่หน้าจอนี่ก็เป็นคู่เอกอีกคู่หนึงในโปรแกรมของวันที่ สิบสองอ่าคู่ที่สามนะครับจะแสนบาทชนไม่รวมเสมอหนอนะครับสวัสดีครับว่า
สวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่บ้านจะได้เชิญนำตัวรู้จักไหมครับ
เจอเจี้ยครับ
คือพี่เชียร์นะครับพี่เชียร์ใครคนนะครับ
ครับ โยกไก่กู้ไม่ต้องซื้อแบบ
ใครคนไม่ต้องซื้อนะครับน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เจอนิ่นเรมยุทธการหยดทหารครับ
หรือว่า
วงเล็
ไลออนคิง
ไลออนคิงครับผม
น้องอายุกี่ปีครับพี่
น้องอายุแปดปีแล้วครับ
แปดปีได้นะครับเป็นหลุนสายันได้ไหมจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้น้องพากันชมกี่ครั้งครับ
ตามกลางครับ
ตามครั้งครั้งล่าสุดนานได้มาครับ
นาตะน้ำตารังครับ
ขาลังมากี่นาทีครับพี่
ตามตามที่หวีได้ครับ
สามสิบวิได้หนาโพกมานะครับซองวัวที่ผ่านมาสะดุดบ้างไหม
กับผม ไม่มีระดุดครับ
ไม่มีสะดุดเลยนะครับวัวซี่นี่วางไว้กี่นาทีครับ
ว่างมายี่ห้านาทีครับ
ยี่สิบห้านาทีนะครับวิชาทางชนน้องเลยออนคิงเป็นไงเปิดเผยแล้วนี่ครับ
บูมั่งจะลั่นมั่งครับ
โมบังชลัดมั้งเหรอแต่อารมณ์กันนะแล้วแต่ว่าบวกลบคูณหารไว้ก็คือชนออกฐานั้นนะครับครับผมทางน้องยุโรกี่วันแล้วครับ
กับผม ป้ามาอยู่ที่ปลามันแล้วครับ
สิบสามวันแล้วความนี้ที่ผ่านมาสะดวกสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
ติดคูรำนี้น้องกินยากินน้ำสมบูรณ์นี่ครับ
หญ้าตกปนครับน้ำก็ตกตกโตครับ
เดิมพันนะครับ
เดิมพันปลอมครับ
กินเอง เดิมพันกินเองไหม
เดิมพันกินเองครับ
กินเองดอกนี้ไม่ต้องป้อนนะ
กับผม
ครับผมยิ้มสดมาเลยนะครับ
หยิบซัดครับ
ยิ้มสดมาเลยนะครับผมอ่าดมกี่เล่มไหมรอบนี้ดมหลายกี่เล่มไหมครับ
ดนครับ
ดมนะครับจำความไหมครับ
จำกว้านครับ
ครับผมดมดมเดินที่กี่เชือกครับ
เดินเหยียกเดียวครับ
เชือกเดียวเอาอยู่ไหมครับพี่บอกเขาเจอเพื่อนเจอพุ่มถนน
เอาเอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะครับเดินประมาณวันกิโลได้ครับ
ปอกลูกครับผม
หกกิโลตอนนี้เริ่มเบาเริ่มพ้นยัง
ยังครับ
ยังนะครับยานี้ฮะเองโดยเช้าทีมงานหมายด้วยกับอธิบาลครับ ยาว
ก็กันเจ้ากันครับ
ปนเตะกันไปนะครับ
กับผม
ไม่ได้หลักนะ
ไม่รักครับ
<laughs> ย่อย่อครับย่อครับย่อครับผมครับผมอ่าตอนนี้ในร่างกายน้องก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับไลออนคิง
กับผม เจ้าที่เปิดได้แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผอมชนไหมครับพรุ่งนี้
ไม่ปลอมครับยังไม่ต่อเข้าครับ
ถ้าก็เข้าแล้ว
ปลอมครับ
เรียกได้ตลอดยี่สิบห้าชั่วโมงเลย
หยิบล็อกเลยครับ
เอายีบกไปเลยนะโอ้ยครับผมครับผมอยากให้พาถึง เอฟ ซี เราจะตามของไลออนคิงรอบนี้หน่อยครับ
กวากเจ้าเจ้าเมไม้มาเป็นกำลังใจไอ้ป้อมเลยก็ไหนว่าร่างเลยครับ
ครับผม ครับผมแม่ไม้นี่ให้ไหนว่าเราเราให้เรา
ไอ้ไหนว่าครับ
ให้ไหนว่าแล้วครับให้ไหนว่าครับโอเคครับผมยังให้สมาชิกนะครับที่เป็นแม่ไม้ของไลออนคิงนะครับอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับไลออนคิงด้วยว่าโคนินแซนยุทธการเยาวสังหารนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบันบอลอนะครับคู่ที่ทำการชนในวันที่
กับผม
สิบสอง มิถุนายนเป็นคู่ที่สามในรายการจะมาเป็นคู่เอกอีกคู่หนึ่งในรายการนะครับทำการชนกับโคโนเสริมชัยทวีทรัพย์หรือว่าคิดหกนะครับทำการชนเจ็ดแสนบาททวนไม่เริ่มเสมอน้องนะครับยังไงก็แม่ไม้อย่าลืมมาหาไหนว่าด้วยนะครับอย่าลืมมาเป็นแรงใจแรงเชียร์กับขอบคุณมากครับเจ้าสมัยขอบคุณขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าทำการชนในรอบพิเศษของรายการโค้งชะมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับว่าวัวของไหนวัวมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวที่สมาชิกขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับเป็นรองคู่เอกอีกคู่หนึ่งในใบโปรแกรมนะครับเจ็ดแสนบาทนะครับเจ็ดแสนบาทส่วนนะครับไม่รวมเสมอหนอนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวว่า
ครับ ครับสวัสดีครับ
ผมมาที่งานสายวัวชนนะครับเดี๋ยวว่าช่วยได้ช่วยแนะนำตัวรู้จักนะครับ
ครับ เจอเล่นเจอจันครับ
ครับผมอยู่ไข่โคนะครับเดี๋ยวว่า
กายโคลำตับครับ
ไข่โคลำทับนะครับน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าว่าเจอโดดจะเริ่มใจตะวีซับครับ
โนต
ไอ้ขี้ยางไอ้ขี้บล็อก
โนตเฉลิมชัยทวีทรัพย์เรื่องที่หกชนวันที่สิบสองนี้นะครับ
สิบช่องครับ
ครับผมน้องเขาอายุกี่ปีครับ
สิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปีนะครับไปรู้สายยันได้พอจำได้ไหมครับ
ลูกโดดตะวีซับหรือว่าขี้ยาง
โนตทวีทรัพย์วิทยาก็ไปดูดีดูดังเหมือนกันนะครับ
กับ
น้องเขาพากันชมเลยกี่ครั้งครับนะว่า
ทราบกลางครับ
สามครั้งครั้งล่าสุดหนาได้มาครับ
หน้าที่ตุงส่งครับ
หนาสูงส่งมากี่นาทีครับ
หน้าที่คลึงอารู
นานาทีครึ่งฮาลู
อารู
ฮาลู
กับอาเพลน
ครับผมเข้าใจครับฮาลูฮาแพ้นะบางคนก็ไม่เข้าใจว่าฮาลูมันพื้นเหรอ
เออเออ เออ อะไรอะไร
ภาษาบ้านๆเราคือฮาลูฮาแพ้
อารูอาเพล
ฮาแพ้ครับผมอ่ารอบนี้วางกี่นาทีครับ
กาว่างพอสมควรแล้ว
วางพอสมควรนะวิชาหลังชนเป็นยังไงหรือว่าหลังชน
กับ กา ไอ้กลับติดแล้วก็รับตังได้ลบบานได้เลย
ละครับจะคือกับตังระบาดได้เลย
กับ กับ
รอบนี้คือว่าเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยชราทอดไหมมัน
ไม่ไอ้หมดเลยค่ารถมาได้เลยทีนี้กับ
ขายรถเล่นบ้านขายบ้านจำนำบัตรได้ไหม
กับ ได้เลยกับทีนี้
จำนำบัตรเมื่ออาทิตย์ได้ไหมครับ
บายบายเลยทีนี้กับ
บายบายเลยนะรอบนี้นะครับผมโอเคครับผมแต่ว่าบ้านน้องอยู่ขอกี่วันล่ะครับ
อืม กะ สิบกว่าวันแล้ว
สิบกว่าวันแล้วแหละความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีนะครับ
กับ กับบายดี
ติดครูรอบนี้น้องกินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับคิดบอก
สมบูรณ์เรียบร้อยแต่ว่าปอนเป็น
ปอนฟรีเดิมพันปอนไหม
กับ ปอน
เดิมพันก็ต้องปอนกันนะเอามาเอง
ปอนกันหนึ่งพันก็ต้องให้กิน
ต้องให้กินเลยนะครับครับผมพาน้องเดิมพันกิโลครับ
กับ อ่ะ
พาน้องเดิมพันกิโล
กะ แล้วแต่ประมาณ
แล้วแต่ประมาณนะแล้วแต่ความเหนื่อยแค่ไหนแค่นั้น
กับ ความเหนื่อยคนเหนื่อยก็ว่ากะยึดกัน
ครับผม ยานี่ให้เองโดยเช้าทีมงานมาให้ครับ
งาน ปลูกเอง
บอกเองมีเพียงเองที่บ้านนะ
กับ
ครับผมร้อยเรื่องมันชนตอนนี้ในสายตาของไหนว่าเจ้าคิดหกมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยิ้วผมแทงผมปะทะ
กับ กับปลอมเรียบร้อยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมเรียบร้อยแล้ว
กับ
ห้าละชั่วโมงครึ่งห้าลู
ได้บายบายอารู
บายบาย ฮาลูนะครับฮาลูนะครับอยากให้ฝากถึง เอฟ ซี ดูติดตามของคลิปหกลำนี้นะครับ
กับ
ฝากถึง เอฟ ซี หน่อย
อ๋อไอ้พี่ของกีปลอกมาได้เลยรอบนี้วันที่สิบสองมาร้องกันนี่
มาลองกันเนี่ย
จนกับพวกเต่าแก่แล้วก็ได้เป็นร่องนี่
ครับผม
นั่นเนี่ยนี่มันไม่เป็นร่องแก้มจนไม่เคยเป็นร่องที่ที่นี้เป็นร่องร่องใจชอบที่ที่นี้
ลองไอ้ร้อยดีนะ
อ่านี่
ลองลองเราจะหลักเองนะ
กับ
ครับผมยังไงก็สมาชิกนะครับอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกันคลิปหกนะครับเบียร์คนชลุงคนชลาเบียร์ผิดกงพิการทอดไหมหมดครับเราเราลองมารอบนี้คลิปหกเอารบบานแน่นอนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับ
กับ กับกับ
มาเชียร์ชมเชียร์เชียร์นะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับคู่นี้ทำการชนในวันที่สิบสองมิถุนายนนะครับเป็นคู่ที่สามในรายการนะครับเจอกับโคนินแซมยุทธการเหยาสองห้าเลยว่าไอเราคิงนะครับทำการชนเจ็ดแสนบาททนไม่รวมเสมอหนอนะครับขอบคุณหมาที่สัมภาษณ์ข้อมูลขอบคุณมาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ